สวัสดีครับ นี้เป็นเครื่อง F50 นะครับ ซึ่ง ทางร้านเรามี นำเข้ามา ตัวนี้จะเป็น imei ลงท้ายด้วย 534 F50 เนี่ยเหมือนกับ F40 นะครับ เป็น 4G LTE นะครับ การเป็น 4G นั้นก็ย่อมแสดงถึงความ มั่นใจในระบบการสื่อสารนะครับ ซึ่งใช้กับซิมได้ ทุกซิมนะครับ ที่ทางร้านได้ลองมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น True AIS นะครับ DTAC นะครับ ใช้ได้นะครับ นี่เป็นแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จ ใช้ USB นะครับ แนะนำให้ใช้ USB นะครับ ตอนนี้ ป้องกันการผิดพลาดสลับขั้วต่างๆนะครับ แนะนำให้ใช้ USB นะครับ ในเครื่องกล่องนะครับ มี เครื่องตัวนี้นะครับ ให้ดูในกล่องก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง ในกล่อง ของ F50 เนี่ยจะเป็นคลิปแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับ อย่างนี้ลงไปนะครับ อย่างนี้นะครับ กดลงไปนะครับ แต่ผมไม่ขออนุญาตกดนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นรอย ก็ก่อนถึงมือลูกค้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กดลงไปนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ มีสายนะครับ สายชาร์จ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จของรุ่น F40 F50 จะเหมือนกันคือหัวเขาจะเป็นหัวยาวนะครับ สังเกตนะครับ หัวยาวนะครับ มี ตัวนี้ ไข ตัวนี้นะครับ แนะนำใช้เหรียญบาทนะครับเหรียญบาทดีกว่านี้มันบางนะเหรียญบาทดีกว่านะครับ มีหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จใช้หัวชาร์จทั่วไปของโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ของเขาหรอกนะครับ ให้ดูในกล่องก่อนนะครับ ในกล่องมีประมาณนี้ ส่วน ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับ F40 นั้นF50 นั้นนะครับ ตัวนี้มันจะค่อนแข็งมากนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตใช้เหรียญบาทดีกว่านะครับ เพราะว่า คือแนะนำว่าใช้เหรียญบาทดีกว่านะครับ เขาจะค่อนข้างแน่นนะครับ นี่นะครับ หมุนออกมานิดเดียวนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยเอียงๆอยู่เงี้ยคือมันเปิดอยู่นะครับ ถ้าเอียงไปก็คือปิดนะครับ อย่างนี้คือปิดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แบตเขานี่นะครับ เป็นแบบนี้ ผมขอดึงออกนะครับ เดี๋ยวผมปิดลงไปใหม่นะครับ ตัวซีลตัวนี้เดี๋ยวทางร้านจะปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ซีลแบตเตอรี่นะครับ ขออนุญาตแกะเลยนะครับ เพื่อที่จะทดสอบการทำงานของเครื่องนะครับ ตัวเครื่องลงท้ายด้วย imei 5 534 ตรงกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เรามาระวังนะครับ การเปิดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการดันนะครับ ดัน ดัน ดันไปทางนี้นะครับ ดันนะครับ นี่นะครับ แต่เรายกออกนะครับ SD card เช่นกันนะครับ ดันยกนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ซิมไซส์กลางนะครับ ต้องหาซิมที่เป็นปลอกซิมไซส์กลางนะครับ นี่นะครับ ปลอกซิมไซส์กลางนะ เดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ชมก่อนนะครับ ไม่แน่ใจลูกค้ามีหรือเปล่า ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมอาจจะต้องให้ไปด้วยนะ เดี๋ยวไม่มีพอดีผมมีอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแบ่งไปนะครับ นะ แล้วก็ซิมการ์ดนะครับ เดี๋ยวผมดึงออกจากเครื่องที่ผมใช้งานก่อนก็ทดสอบ การทดสอบนั้นมันก็ต้องทดสอบให้รู้เลยว่าทำงานได้ไม่ได้เนาะนะครับ นี่นะครับ ซิมนี้นะ ซิมนี้นะครับ นี่นะครับ วางลงไปนะครับ วางลงไปตามรูปนี้เลยนะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวปลอกซิมเนี่ยเดี๋ยวผมแถมไว้เอาไปด้วยเลยดีกว่าเนาะใส่กล่องไปเลยนะครับ เดี๋ยวเกิดลูกค้าไม่มี นี่นะครับใส่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเก็บนะ <laughs> ว่านี่ซิมของผมนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับ ขั้วแบตนะอันนี้คิดว่าลูกค้ารู้อยู่แล้วล่ะ สวมลงไปแล้วกดลงไปอย่างนี้นะครับ เครื่องรุ่นนี้มีแฟลชอยู่ด้านหลัง มีปุ่ม PTT SOS แต่ว่า ผมก็ไม่เคยโปรแกรมมันนะครับ เพิ่มเสียงปุ่มกล้องนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ อาจจะมีริ้วรอยนิดนึงนะจ๊ะนะครับเพราะว่าผมเอาเหรียญ นะครับแต่ก็ดีกว่าใช้ไอ้ เครื่องเปิดของเขามันบางครับ นี่ผมเปิดเครื่องนะครับ กดค้างไว้นะครับ เดี๋ยว ตัวสายคล้องมือนะครับ ก็ เดี๋ยวผมให้ไว้ไปด้วยเนาะ ปกติผมก็ขายแหละแต่ว่า ให้ลูกค้าไปใช้คล้องมือดีกว่า ตรงนี้นะ ก็ สอดลงไปตรงนี้นะครับ สอดลงไปทางรูเล็กๆข้างบนนี้นะฮะ สอดร้อยลงไปนะครับมีรูสอดร้อยมือร้อยอยู่นะครับเวลาจับมันจะได้ปลอดภัยกระชับนะครับ อันนี้ มาแล้วนะครับ เนื่องจากมีซิมนะครับมันถึงขึ้นเป็นเวลาพร้อมหมดอันนี้ซิมเป็นซิม True นะครับ ซิม True เลือกภาษาไทยได้นะครับนี่นะครับ ไทย ก็จะกลายเป็นไทยหมดเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตำแหน่ง นะครับ ก็ Google นะครับก็ ลงได้เหมือน ถ้าเรามี Android อยู่แล้วใช้ Google อยู่แล้วก็ลงปกตินะครับลงปกติเลยนะครับ วันเวลานะครับ คือถ้าใส่ซิมเข้าไปมันจะขึ้นหมดเลยฮะอินโดจีนแล้วเนี่ยนะฮะ7+7อย่างเงี้ยมันก็จะตามซิมเราเลยนะครับ มาดูตรงนี้กันครับ imei นะครับ534นะครับเห็นไหมเนาะ นะครับ534นะ เดี๋ยวผมส่งไฟล์ เสียงท้ายคีย์ไว้ให้ก่อน นะครับขออนุญาต เผื่อไปเซตต่อนะครับ แต่ลูกค้าอาจจะมีอยู่แล้วอ่ะผมไม่แน่ใจแต่ว่าขออนุญาตส่งไป เก็บไว้ในเครื่องท่านก่อนละกัน เปิดบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธแล้วเดี๋ยวผมส่งไฟล์ เสียงท้ายคีย์ ส่งไปให้เครื่องท่านนะครับ F50 P3 นะครับมันจะขึ้นเป็น P3 นะครับ <coughs> มาแล้ว ก็กดรับ เอาไฟล์ไปเก็บไว้เอาไฟล์เสียงท้ายคีย์ไปเก็บไว้ในเครื่อง F50 ของท่านก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเพื่อเอาไปเซตใน Zello ต่อนะครับ เนาะ ครับก็เซตต่อได้นะครับ นี่ครับ จะให้ดูการทำงานก่อน Push to talk add button นะครับ เป็น hardware button นะครับ จะให้ดูอะไรนะครับ ถ้าเรากด มันก็คือเรากด PTT ใช่ไหมครับ อันนี้ยืนยันว่า PTT ทำงานปกตินะครับ ปุ่ม up down นะครับ ปุ่ม up down นะครับ แล้วก็กล้องเนี่ยมันจะให้ดูกล้องนะครับ กล้องถ้าผมกดไปปุ๊บ กล้องนะครับ นี่นะครับ กล้องหน้าหลังทำงานปกตินะ แล้วก็กล้องตัวนี้สว่างนะครับค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเทียบกับ F40 ก็อาจจะกล้องดูดีนะครับ เขาจะเป็นแบบกริดอะเป็นตารางตารางแบบนี้นะ ก็จะดูแปลกตาดีนะครับ มี Play Store นะครับ ลงแอปได้นะครับ อัปเดต Cello ก็ผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ จอเขาก็ใหญ่ดี นะครับ ปิดบลูทูธโอเคนะ ก็ สังเกตตัวนี้ขึ้น 4G นะครับ นะ เบอร์นี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันอยู่ในซิม โอเคก็สังเกตว่าเมนูเป็นภาษาไทยหมดเลยนะฮะเนี่ยใช้งานง่ายขึ้นเยอะแล้วครับ โทรศัพท์ได้นะครับ กดตัวนี้แล้วทัชหน้าจอโทรออกได้เหมือนโทรศัพท์ปกติเลยครับ ปุ่ม P1 P2 P3 P4 ก็อาจจะต้องลง Button Mapper นะครับ แล้วโปรแกรมเปลี่ยนช่องอะไรต่างๆนะครับ ครับ ตรงนี้เป็นลำโพง แล้วก็รูไมค์นะครับ สวยงามครับ ครับ ขออนุญาตปิดเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ